สวัสดีครับผม ตอนนี้เรากำลังอ อยู่ที่จอมทองนะฮะ พอดีว่า จะไปที่ บ้านหัวหน้าเก่าของผมนะฮะ พอดีแกเปิดอ่า โฮมสเตย์นะ ชื่อว่า สวนสุข โฮมสเตย์นะฮะ อยู่ที่ทางขึ้นอ่า ทางขึ้นดอยอินทนนท์นะฮะ ก็เราไปดูกันนะฮะว่าเขามีอะไร Hello เฮ้ย เรามาถึงแล้วฮะ เขามีงานถ่ายรูปนะ ผมจะได้มาฝึกถ่ายรูปนะโอเคนะฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
And the one side is brighter.
ที่นี่บ้านสวนสุขนะฮะนี่ฮะเขามีการสอนถ่ายรูปนะฮะ จากคุณเควินนะฮะอันนี้เป็น professional จากนิวซีแลนด์นะฮะ เขามาอยู่ที่จอมทองนะฮะเนาะ แล้วก็เขามีนางแบบเขามี คุณปูช่วยนะฮะ ผมก็มาแจมกับเขาฮะมาถ่ายรูปเฉยๆฮะมาฝึกถ่ายรูปครับ เขามีสอนในเว็บไซต์คุณปูเว็บไซต์อะไรนะฮะคุณปู
Uh, photography course dot net.
Sorry. <laughs>
photography course dot net.
โอเคนะติดตามในช่องนั้นได้เลยฮะฝึกสอนนะฮะเขาสอนดีมากนะฮะ เขาเคยถ่ายในพระราชวังของอ่านิวซีแลนด์ด้วยนะครับ เคยถ่ายพระราชินีเนาะ นี่นะฮะ
Okay, and again. Yeah.
เดี๋ยวมาชาต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อน
ฮะ อะไรนะสายตาอ๋อ something on
Uh,
right.
yeah.
อืม ผมฝึกถ่ายนะฮะ ชีวิตต้องสู้นะฮะ
แต่พี่วินทำรูปใน อ๋อ
อุ้ย
โอเค
ใช่ใช่ใช่คุณปูคุณปูก็เก่งนะ โอ้ถ้าสวยขนาดนี้นี่ผมก็ โอ้สวยอ่ะ
สวยนะ
อืม โอ้นางแบบก็สวยด้วยเนาะ เกี่ยวไหมเกี่ยวนะ
เกี่ยวด้วย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวนะฮะ
ข้างหลังสวยดีนะแบบมี อะไรหญ้าไอ้ต้นไม้เนี่ย อะไรเงาต้นไม้
ขอโทษครับผมผมอยากได้อย่างนี้ได้ไหมฮะ
เอาน้ำลอง
ไหนไหน จะ
หัน
นี่ฮะโอ้ย ผมคืออะไรเนี่ยเอ่อ
เอาข้างนี้
แป๊บนะครับ ใช่ไหมคุณปู
เดี๋ยวนะโอเคได้ละ
เดี๋ยวคุณคุณคิวินจะเสียใจ
ถ่ายก่อนไม่รอแล้วนะ
มองมองมองกล้องเลยฮะมองกล้องหน่อยครับผม
เดี๋ยว
วู้
ใจ
sorry คือคุณคิวิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Too much.
นี่ไงมืออาชีพเขาต้องมี ลิสต์
Oh, I focus for you.
นางแบบสวยมากนะฮะ อันนี้ชุด พม่านะฮะนี่ฮะ พม่าในสวน ดอกไม้นะฮะ
Okay, but let me get the.
การจัดแสงนะฮะใน ในที่ธรรมชาตินะฮะ มืออาชีพอะไรเยอะครับผม โอ้สวยมากนะฮะ บรรยากาศ ด้านหลัง
Oh, okay.
You take photo and video later. อ๋อ มันเป็นดอกทับอยู่มัน มันน้ำโบน้อยสวนดอกไม้
นี่ฮะโหอลังฮะ
I สิ่งย้ายมีแสงเพชร
อือฮึ
แข่งเกา มาบอก
ใช่
See how Kang Lao we worked together five or six times,
หลายครั้ง แล้วอือฮะ ไม่นอกจาก
four or five times, yeah.
อ๋อครับ
โอเค
You can see the difference with the reflector.
อ่าฮะ อ๋ออ๋อ
If she puts it on that side, it blocks the reflector.
อ่า
So like this is good.
เออ ใช่ เอาครึ่งหน้า Here, I will slide.
Good. Am I, am I close enough for you?
Record.
Oh, that's okay.
The too close, but
Okay, bring it back. Okay.
แป๊บเดียวนะคะ โฟกัส
Use this.
Record.
มันหน้าตามันใจดีด้วยเนาะ
When you break. Ah, Ah, ชอบมาก It's the best camera I've ever owned.
อืมอืม
Really, really love it. It's so good.
อืม เป็น full frame นะไม่ใช่เนาะ
Gone, gone, full frame, ใช่ใช่ใช่
full frame
เปลี่ยนอันนี้อันนี้ gone, mommy, any the the rubber came off.
ครับ อืม
<laughs> Cannot turn it, but now it's like, ooh, สบายมาก
อืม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 
<laughs> It's good.
แล้วก็เอียง
Yeah, it feels good though. And me,
ตอนนี้ก็พักฟื้นนะฮะไม่ใช่พักฟื้นครับพักเบรกครับผมแหมพักฟื้นอย่างกับโรงพยาบาลเนาะพักฟื้นฮะเฮ้ยพักเบรกครับบ้านคุณเควินสวยนะฮะเราจะพาดูไปรอบๆนะนี่ฮะอันนี้ก็นะช่วง high season ก็จะมีคนมาพักนะฮะคืนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าที่นี่เขามีสวนสุขโฮมสเตย์นะฮะนี่ฮะเจ้าของใจดีมากครับคุณเควินกับคุณปูนะฮะบรรยากาศร่มรื่นมากนะฮะสวนรอบๆด้านนะ
Hi, you want to do some more? Sorry.
น้ำเต็มเลยเนี่ย โอ้โอ้ ไปเกี่ยวหญ้า
This is, we can do this one.
And the people peptic อะไรนะ
Uh,
ดูมืออาชีพเขาทำงานกันครับผม ผมมาเรียนรู้นะฮะ
Mm, maybe turn your face the other way. Okay. Mm. Copy. Oh. Now it's the take photos of you teaching.
คือคุณเควินถ่ายรูปเพื่อการสอนนะฮะการสอนในเว็บไซต์ของเขานะฮะ คือเขาจะทำเป็น สีที่แตกต่างนะฮะ ส่วนผมนี่ให้ออกมาสวยแต่ก็ยากเพราะถ่ายไม่ค่อยเป็นนะฮะ แต่ก็จะพยายามนะครับนะ
And then on this side too.
โอ้โหมีแฟลชด้วยนะครับผม
Shutter speed
ไหนฮะ โอ้โหคุณเควิน sorry นะ
อ่ามองข้าง มองข้างบนสวยค่ะสวยค่ะ
โอ้ย sorry sorry
พี่วินสนุก
Oh, yeah, yeah. Can stand like that for a long time.
ค่ะ
<laughs>
อ่าพักค่ะพักค่ะ
อืม
<laughs> ไหนพี่วิน
อีกทีไหมฮะ
ได้ได้พูดดูได้
ผมรู้สึกยังไม่พอใจนะ
เอายังไม่พอใจโอเค
ผมรู้สึก มันต้องได้สะโพกนิดหนึ่งถึงจะรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนกับมัน
ใช่ใช่ แขนเออแขนสวยค่ะใช่ตั้งฉากสวยค่ะสวยค่ะ โอเคพักค่ะ
โอเคครับผม ผมว่าเมื่อยแล้วฮะ
รับรอง
ที่สำคัญเราได้ตัวนี้ด้วยสิฮะ
ได้ด้วยได้ด้วยโอเค
โอ้ย โคตรเจ๋งเลยไหนฮะ โอ้โหคุณเควิน sorry นะ
อ่ามองข้าง มองข้างบนสวยค่ะสวยค่ะ
โอ้ย sorry sorry มันต้องได้สะโพกนิดหนึ่งถึงจะรู้สึกว่าอันนี้มันมัน
ใช่
โอเคครับผม ผมว่าเมื่อยแล้วฮะ ไหนครับท่านอนไหนฮะ ท่านอนท่าอายนะฮะ โอ้ยตายละกู
Good.
อันนี้ยิงไปที่ reflector นะ
Good. Okay. And um, don't record ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็นะเราถ่าย เขาถ่ายต่อนะฮะแต่ผมมีเวลาแค่นี้ฮะผมก็ขอตัวกลับก่อนนะครับผม ก็เนาะเราดูว่าเราได้รูปสวยๆยังไงบ้างฮะ ก็ขอตัวกลับแล้วนะฮะพอดี ขอตัวกลับนะฮะเราถ่ายรูปได้ส่วนหนึ่งฮะ ผมก็ถ่ายรูปไม่ค่อยสวยนะฮะก็ฝึกถ่ายเนาะก็จะได้แบบ จะได้เก่งขึ้นบ้างนะ ไม่จะเก่งขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับเราจะเดินทางกลับครับผม